เฮ้ยชุบ ปิ๊งปิ๊ง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผมเย้ เย้ สำหรับวันนี้นะครับครูมวลก็มีของมาอวดเพื่อนๆกันอีกแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ครูมวลจะมีอะไรมาอวดเพื่อนๆนะครับผมวีสาม ชุบนี่ครับเพื่อนๆ สำหรับชิ้นแรกของเรานะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าด้านในจะเป็นอะไรนะครับผมเอาอันไหนก่อนดี เอาไข่ก่อนแล้วกันนะครับ ฟึบขออนุญาตแกะนะครับแล้วมันแกะยังไงวะเนี่ย ซุป ชวบเก็บไข่นะครับ ชุบนี่ครับเพื่อนๆ นี่เป็นน้องเต่างอยนะครับผม น้องกาเมล่านะครับมือหนึ่งเลยนะเนี่ยนะครับผม แล้วก็นี่เป็นใบโปรโมทของเขานะครับ นี่นะครับเป็นกาเมล่าชุดนี้นะเพื่อนๆนะเป็นกาเมล่าชุด เอช จี นะครับผม แล้วก็อีกถุงหนึ่งนะครับเป็นตัวอะไร นะครับ นะครับถุงหนึ่งก็เป็นอีก ขออนุญาตใช้คัตสเตอร์
การโบ๊ะบะนะฮะ โอ้ยเสียวมือเหมือนกันนะ มันจะแกะตรงไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยชิบ อาย ชิบชิบ
นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นมือหนึ่งเหมือนกันครับเป็นน้องกัมเมล่านะครับผมเป็นน้องกัมเมล่าตอนบินก็คือจะมีตอนที่ยืนกับตอนที่บินนะครับผมมีสองเวอร์ชั่นและเป็นมือหนึ่งทั้งคู่นะนี่นะครับ อันนี้พ่อค้าเขาแถมมานะครับเป็นตัวกำปะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับที่เป็นมือสองนะครับก็คือ คู่ปรับของกัมเมล่านะครับเป็นนกนะครับนกยักษ์ไกยออสใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ประกอบแล้วไปโบ๊ะบ้ากันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับกาเมล่าชุดนี้ มาเลยครับเพื่อนๆโบ๊ะบ้าเลย เฮ้ยชุบ เอาตัวนี้ก่อน ผมแกะไงดีวะเนี่ย ชวบ
ส่วนหัว ก็ตัว ปรึบ ชวบ
ชุบนี่เพื่อนๆนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับมีสองชุดเป็นมือหนึ่งทั้งคู่เลยนะครับนี่กระดองเหมือนกัน แต่จะสังเกตว่าตัวที่บินนะกระดองมันจะเพียวกว่าเห็นไหมครับมันจะเรียวๆนิดนึงนะครับอันนี้มันจะบานๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับหัว ใส่ไปเลย ซึบๆนี่ แขนของน้อง ผมใส่ทุกข้าง
ขา ขาข้างไหนวะเฮ้ย ใส่ไงวะ ใส่ผิดข้างแล้วเพื่อนนะ โอ้ยของใหม่นี่สุดยอดเลย รู้สึกดีจังเลยกับของใหม่ ใส่ถูกปะ
จวบเข้าไป เฮ้ยชุบนี่เอาตัวนี้เลยประกอบตัวนี้ซะได้เลยทีเดียว หัว ซึบ แขน ชุบชุบชุบ แขน ชวบเสร็จแล้ว นี่ครับเพื่อนๆน้องกาเมล่า <laughs> มีน้องกาเมล่าตอนที่แบบว่ากำลังตั้งรับต่อสู้กับน้องกาเมล่าที่กำลังบินนะครับผม ตัวนี้นะครับ detail รายละเอียดดีๆเพื่อนๆดูดิเห็นไหมครับ เนี่ยดู detail detail เดือดมากนะนะครับผมสำหรับน้องกาเมล่างาน เอช จี นะ ตัวนี้ถ้าใครอยากจะเก็บสายไคจู monster นะครับก็แนะนำเลยนะนี่อันนี้จะเป็น ขาที่เขาตัดออกไปเป็นไอพ่นเนาะตอนที่น้องกำลังบิน อย่างนี้นะครับผม นี่สวยงามนะเพื่อนนะ texture ดีมากนะครับ หน้า หน้ามันสวยมากนะเพื่อนๆนะมันจะมี detail ด้านในเนี่ยไอ detail ด้านในในปากในอะไรพวกนี้ดีมากนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ detail จะใกล้เคียงกันแต่แค่ว่ามันมีขามีหางอะไรครบถ้วน ตัวนี้ก็สวยมากนะเพื่อนๆนะดูดิ ว้าวว้าวว้าว อย่างเท่อะเนี่ยเห็นไหม ดูกระดองมันเด็ รายละเอียด detail สุดเดือดนะครับผม อยากจะบอกเพื่อนๆว่าสองตัวนี้ราคาดีนะตอนนี้ราคาก็ถูกมากเลยนะครับ อย่างแต่ตัวนี้ผมได้มาในราคาสองร้อยนะครับตัวนี้ตัวกาเมล่าเป็นไข่เนี่ยเป็นมือหนึ่งนะสองร้อยรวมส่งนะครับสองร้อยนี่คือรวม รวมรวมส่งแล้วนะนะครับส่วนตัวนี้ผมได้มาในราคาเอ่อถ้าจำไม่ผิดนะ เจ็ดสิบ บาทหรือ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 ยังไงเนี่ยนะครับก็เป็นมือหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับตัวที่มันบินอยู่นะครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องโดนนะครับแล้วช่วงนี้ผม เผอิญนะครับไปติดดู อยู่ช่องนึงก็คือช่องของน้องแบมนะครับช่องไคจูคิงดอมนะครับก็เลยแบบว่า พอมันฟังบ่อยๆดูบ่อยๆมันก็รู้สึกแบบอินกับพวกไคจูอะไรพวกนี้ก็เลยแบบว่าไปเจออ่าเจ้ากาเมล่าแล้วก็เผอิญไปไปเปิดไปเปิดเจอหนังเขาด้วยก็เลยนั่งดูสนุกครับชอบเฉยเลย ก็เลยแบบว่าเฮ้ย <laughs> พอชอบแล้วมันอินแล้วก็เลยแบบว่า ขอขอมี fig เอาไว้เล่นนิดนึงนะครับแต่ว่าจะเป็นพวกกระจะปองมันก็ detail ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะบางตัวแต่ไปเจอตัวนี้มาราคามันกำลังดีผมก็เลยมองว่าเออ เอาอันนี้ดีกว่านะครับน่าเล่นดีนะครับผมแล้วก็รายละเอียดมันสวยเพื่อนๆก็ดูดี detail โดยเฉพาะไอ้แถวกระดอง ใต้กระดองต้องใช้คำนี้ใต้กระดอง detail รายละเอียดมันดีมากอะ่ะแล้วก็บางตัวมันแค่หลักหลักสิบอะหกสิบเจ็ดสิบบางทีก็ร้อยกว่าบาทเงี้ย ผมว่ามันโอเคนะแค่งานปั้นอ่ะมันก็คุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆต้องต้องมองถึงเรื่องงานปั้นด้วยนะงานปั้นที่เขาปั้นแล้วก็ texture ของของของตัวงานน่ะผมอยากให้เพื่อนๆให้ให้คุณค่าตรงนี้กับกับงานพวกนี้ด้วยเพราะว่า texture รายละเอียด detail พวกนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันละเอียดแล้วมันสวยมากๆยิ่งเวลาเราเอาไปโดนสีโดนไฟมันจะแบบหูยมันสวยจังเลยนะครับถึงบอกกันว่างานพวกนี้เนี่ย มันมันขายเรื่อง detail นะครับผมมองว่า detail พวกนี้มันเดือดจริงๆแล้วก็ในสเกลตัวที่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากคือผมกำลังชอบงานแบบนี้ไง นะครับผมมันจะเป็นงานที่ไม่ต้องขยับหรอกยืนหล่อๆนี่ก็พอแล้วแต่ขอ detail เดือดเดือดเดือดปุดๆแค่นั้นแหละพอแล้วแล้วก็ลงสีในระดับหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับเอาไปตั้งหน้าคอมเอาไปจัดฉากกับไดโอเล่นถ่ายภาพสนุกผมเชื่อว่าสนุกนะครับผมสำหรับสองตัวนี้ผมเชียร์นะถ้าใครตามหาแบบ งานกาเมล่านะ นะครับผมผมเชียร์สองตัวนี้เลยก็ยังมีขายอยู่เรื่อยๆนะครับในตามเพจต่างๆตามกลุ่มต่างๆแล้วก็สำหรับไอ้ชุดนี้มันจะมีเจ้านกใช่ไหมครับเจ้านก นกกายออสอะไรเนี่ยนะครับ
แกะเลยกันอะ แกะมาเลยจะได้จบเป็นชุดหนึ่งไป เจ้านกกายออส นะครับ เจ้านกนี่ก็เป็นอะไรนะเป็น the movie ใช่ไหมของกาเมล่า ยุคเฮเซใช่ไหมตัวนี้เขาเรียกว่ายุคเฮเซใช่ไหมถ้าผมให้ข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดต้องขอโทษนะครับเพราะผมเองก็ไม่ได้แบบชัดเจนอะไรกับกับมันขนาดนั้นกับพวกไอ้ข้อมูลของไคจูอะไรพวกนี้นะครับแต่แค่ว่าช่วงนี้อินนะครับดูบ่อยดูบ่อยฟังบ่อยก็รู้สึกแบบเออมันก็เพลินดีอินดีก็เลยเหมือนออกแนวเหมือนโดนป้ายยาเล็กๆ
ต่อซะหน่อย ชึบชึบน่าเรียบร้อย นี่นะครับกับเจ้านกกายออสนะครับผม ก็เท่ดี detail ก็โอเคเพราะตัวนี้ผมได้ในราคาหกสิบบาท ในกลุ่มหกสิบบาทก็ถือว่าถูกแล้ว กับงานปั้นแบบนี้นะครับ งานปั้นแบบนี้ detail โหดแบบนี้ไม่ซื้อได้ยังไงหกสิบบาทนะครับผมก็เลยต้องโดนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม <laughs> เอามาเล่นคู่กับกาเมล่ามาวางคู่กันเนี่ยไหมมาวางคู่กันนะแจ๋วเลยเนี่ยไหมมาวางคู่กันเลยว่าเวลาเอามาถ่ายรูปจัดฉากไดโอเนี่ยโอ้สุดยอดเลยสองตัวเนี้ย นะครับผมจะเอามาจัดฉากไดโอถ่ายรูปเฟี้ยวๆหน่อยจัดแสงดีๆนะโอ้ ได้ภาพสวยๆมันๆเลยล่ะนะครับผมก็สำหรับสองตัวนี้ผมเชียร์นะนะครับผมสำหรับสองตัวนี้นะครับอ่ะยังไม่หมดนะครับยังมีต่อนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะเพื่อนๆนะเอาไปกาเมล่าปุ้ม ขออนุญาตโบ๊ะบะนะครับผม
คัตเตอร์ไปไหนอะ อ้าวไอ้เหี้ยคัตเตอร์หายไปไหนอะ ชึบชึบ โอ้ย โอ้ยมาไปแล้ว ชึบ
เฮ้ยชุบนี่ครับเพื่อนๆโอ้โห ซีดกันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆนะ สำหรับกาเมล่า สามนะครับ เพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่างานอะไรนะ นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคืองานอะไรแต่ที่รู้ๆคือ detail detail กับกับรายละเอียดการปั้นอะไรพวกนี้นะครับ มันเอาใจผมไป หมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะครับ detail รายละเอียดโอ้ตายแล้วตาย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  มันสวยมากๆนะเพื่อนๆนะนะครับผมไอตัวนี้อยู่ในกาเมล่าภาคสามนะครับ นะครับเป็นกาเมล่า mohawk นะฮะ น้องมี mohawk ตัวนี้นะครับตัวนี้จะดุดุนิดนึงนะครับผม แต่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แต่ก็จะดูดุดุหน่อยนะครับตัวเนี้ยก็ detail สวยนะครับมาพร้อมฐานไดโอนะครับไดโอพื้นแตก ผมไม่รู้คืองานอะไรไม่ผมได้มาเป็นมือสองนะครับที่พันทิป นะครับ ที่พันทิปงามวงงามวงวานนะครับ ในราคาสามร้อยนะครับผมผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยสามร้อย detail ขนาดนี้จัดมาเถอะรออะไรนะฮะเพื่อนๆก็ดู detail นะครับ detail มันมันละเอียดมากๆนะดูแถวเก็บแถวรอย เดือนเด่นโดยเฉพาะกระดองโอ้โหมันโหดมากๆนะเพื่อนๆนะ สุดยอดอะ detail แล้วก็มีแขนให้เปลี่ยนนะครับเป็นแขนในช่วงท้ายตอนตอนท้ายเรื่องที่ว่า โดนอะไรสักอย่างหนึ่งผมลืมไปละไอ้ที่ไอสัตว์ประหลาดชื่อว่าไอริสใช่ไหม นะครับ นะครับอันนี้ผมก็เคยดูไอ้ The Movie สนุกดีนะครับผม รู้สึกว่าตอนท้ายน้องจะโดนแทงด้วยนะนะครับผม อันนี้คือเดือดรายละเอียดดีมากนะครับในราคาสามร้อย แล้วอย่างที่บอกครับ พันทิปเนี่ยเขาชอบมีใช้สิทธิ์ได้ เพื่อนๆสามารถไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะตัวนี้ราคาสามร้อยห้าสิบแล้วผมใช้สิทธิ์ไปสามร้อย ก็เหมือนผมซื้อไปราคาเท่าไหร่เองนะครับผมก็ลองคิดคำนวณกันดูแล้วกันนะครับก็ถือว่าถูกถูกเลยแหละสำหรับผมนะครับ เนี่ยตัวนี้รายละเอียด detail โอ้โหมัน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 ดีจัดๆนะครับผมชอบมากๆเลย detail รายละเอียดดูดิ ใต้ทงใต้ท้อง ขาเขอไอ้พวกเขี้ยวตามเขี้ยวตามปากอะไรพวกเนี้ยแล้วที่สำคัญไอ้กาเมล่า ชุดนี้เนี่ย ผมชอบว่าไอ้ตรง ในปากเวลาเวลามันอ้าปากนะครับด้านในมันจะมีฟันอะไรพวกนี้แล้วแบบเขาทำออกมาได้เหมือนมากนะแล้วมันละเอียดมากนะครับ เหมือนไอ้ตัวเมื่อตะเกียไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยดูดิใต้ปากใต้อะไรพวกนี้เขาทำออกมาได้แบบละเอียดดีจังเลยเนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหมครับเห็นไหมครับกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเนาะขอโทษทีนะครับเนี่ย ข้างในปากเนี่ยเขาจะทำมาปั้นออกมาได้แบบโอ้ยในราคาหลักร้อยจะรออะไรล่ะครับก็เลยจัดมานะครับ โอ้ยสวยจังเลยอะนะครับผม ก็เหมือนก่อนหน้านี้ที่ผมได้เจ้ากาเมล่าผมจำไม่ได้ว่าเป็นภาคอะไรที่เป็นตัวใหญ่ เนี่ยนะครับที่หางมันหาย ไอตัวนี้ก็รายละเอียด detail นี่ก็บ้าบอคอละครังข้างฝาเหมือนกันนะเพื่อนนะ โหถ้าได้ ไอตัวนี้ในในแบบ scale scale เอ้ยถ้าได้ตัวนี้เนี่ย สเกลแบบนี้ในในตัวแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคสามหรือเป็นภาคหนึ่งภาคสองแล้วพวกนี้จะดีมากเลยเนี่ยผมว่าสเกลตัวนี้กำลังดี ไอไอไอตัวไอตัวใหญ่ที่ได้จากคลองถมเนี่ยนะครับไอแปดสิบบาทเนี่ยนะครับมันกำลังน่าเล่นแล้วก็รายละเอียด detail นี้แบบโอ้โหมันปั้นได้แบบมหากาพย์ มากๆนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเก็บเต่า <laughs> นะครับแต่ตอนนี้คุณมวลเก็บไปแล้วนะครับเต่าหนึ่งชุดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็ลองดูกันว่าจะไปเจออะไรตรงไหนยังไงเนาะนะครับ อืมวันนี้ก็เอาของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากจะมาเล่นงานปั้นงานเต่าเหมือนเหมือนผมก็ มาได้เลยครับมาคุยกันมาให้ข้อมูลกันแต่ถ้าตรงไหนผมให้ข้อมูลผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ต้องขอบอกไปก่อนนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูมวลก็จะเอาเต่ามาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับครูมวลด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย